สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ ใครมีปัญหาเรื่องการปลูกมะกรูดเสร็จแล้ว มันจะมีพวก หนอนพวกมดใช่ไหม ขึ้นมาบนยอดมะกรูดของเรา แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราปลูกไว้แค่กระถางสองกระถางเนาะ จะไปซื้อยาเคมี จะไปซื้อ ตัวยาให้เปลืองเงินก็ใช่เรื่องอะไรนะครับ ปลูกผักไว้กินเองกระถางสองกระถาง มีหนอนมีแมลงมาลง จะกำจัดอย่างไรดีโอ้เกือบลื่นล้ม วันนี้จะมาแจกวิธีการกำจัดพวกหนอนประเภทนี้กันนะครับถ้าเพื่อนไม่กำจัดก็จะเป็นประเภทนี้ นี่เห็นไหม หนอนชอนใบกินจนแห้งหมดเลยนะครับ มันจะมีหนอนชอนใบประเภทหนึ่งนะ มันจะทำให้ใบมะกรูดมันลาย หรือว่าใบมะนาวมันลาย เนาะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ คนที่รู้แล้วก็จุๆไว้แล้วกัน นี่อย่างนี้ เห็นไหม ใบมันจะลายอย่างนี้นะครับ วิธีการป้องกันวิธีการกำจัดง่ายๆเนาะมาดูกันว่าทำอย่างไร วิธีการทำก็ไม่ได้ยากนะครับ ไม่มี อะไรยากจนกว่าเกินกว่าที่พวกเราจะสามารถทำได้เนาะเดี๋ยวมาให้ดูนี่ก่อน ใช้เป็นตัวนี้ ยาพารานะครับ ยาพาราเราใช้1เม็ดนะ และตัวนี้จะเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ ใช้อีกตัวหนึ่งก็คือ ซันไลต์นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะเอาตัวยาพาราละลายก่อน เนาะ ใครมีครกใช้ตำก็ได้นะครับใครไม่มีครก ผสมน้ำละลายก่อนเลยก็ได้ ประเภทของพวกหนอนชอนใบหนอนกินใบผักประเภทนี้กำจัดได้ ไม่ใช่ยากเลย เป็นเรื่องง่ายๆนะครับใช้น้ำส้มสายชูอยู่ที่1ประมาณเกือบๆ1ช้อนโต๊ะนะ ไม่ต้องให้มันเต็มโต๊ะดีๆนะครับแค่นี้พอ ใส่เข้าไป ในระหว่างนี้จะให้ดูตัวยาพารา เขาจะละลายเร็วมากนะเพื่อน เห็นไหม เขาจะละลายเร็วมากนะครับ ระหว่างนี้ก็ปล่อยไปเดี๋ยวเติมน้ำใส่เข้าไปนิดหน่อย น้ำอยู่ประมาณครึ่งลิตรนะครับ ประมาณนี้เนาะ ตัวยาพาราของเราเริ่มละลายแล้ว ต่อไปเพื่อนๆใช้เป็นซันไลต์นะครับ ซันไลต์ของผมเทใส่ขวดใหญ่เอาไว้นะ ซันไลต์ใช้1ช้อนโต๊ะ แบบนี้ ใส่เข้าไปด้วย ตัวซันไลต์จะเป็นตัวเคลือบจับใบ จับกับตัวหนอนนะครับ ตัว น้ำส้มสายชูจะเป็นตัวกัดกร่อน เนาะเวลาโดนตัวหนอน ยาพาราจะเป็นตัวที่ เวลาฉีดโดนตัวหนอนนะครับมันก็จะโดนไปทางปากด้วยต้องบอกว่าสูตรนี้นะครับต้องฉีดโดนตัว หนอนเท่านั้นนะครับ ต้องฉีดโดนตัวหนอนเท่านั้นหรือไม่ก็ฉีดโดนใบเสร็จแล้วหนอนจะมากินเนาะวิธีการกำจัดแมลงกำจัดหนอนจะมีอยู่2ประเภทคือฉีดโดนตัวแล้วก็ฉีดใส่ใบเพื่อรอเวลาที่ศัตรูพืชมากิน เนาะ ตัวยาพาราเวลาหนอนมากินนะครับมันจะเข้าไปในท้องเสร็จแล้วมันจะทำปฏิกิริยาไม่ให้กระบวนการเขาเรียกว่าย่อยอาหาร กระบวนการคายน้ำของตัวหนอนจะพังลงเนาะเนี่ยพอเวลาหนอน คายน้ำไม่ได้นะครับมันจะเกิดอาการน็อกทันทีเลยที่บางคนบางท่านทำเสร็จแล้วมันไม่ได้ผลผมว่าอยู่ที่อัตราส่วนเนาะบางคนบางท่านบอกว่าทำไปแล้วเสร็จใบมันเริ่มมีอาการไหม้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นน้ำส้มสายชูใส่เยอะเกินไป อัตราส่วนน้ำอาจจะน้อยเกินไป แต่ถ้าเป็นประเภทพวกหนอนชอนใบหนอนกินยอดมะนาว หนอนกินใบผักประเภทนี้ น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ถ้าทำอัตราส่วนที่ผมแนะนำเนาะเดี๋ยวรอสักพักนึงรอให้ตัวยาพาราสีฟ้านี่เขาได้มาลายก่อนนะตอนนี้ผมก็ทิ้งระยะเวลามาประมาณ2นาทีครับ เพื่อนๆคอยดูตัวยาพารา ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนาะ ต่อไปเราจะทำการกรองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ กรองผมก็จะกรองใส่ตัวในสเปรย์นี้สเปรย์ฟอกกี้ เปิดฝาออก ผมจะทำการเทใส่กับบีกเกอร์ก่อนนะ มันจะได้เวลาเทกรองมันจะได้ง่าย นี่ ทำการกรองเลย วิธีการนี้มันง่ายเนาะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย เทกรองไปเลย ประเภทของหนอนชอนใบนะครับโดยเฉพาะชาวสวนจะรู้ดีเลยว่า ฉีดอย่าให้เกิน 3-4 ครั้งนะครับ หนอนประเภทนี้จะดื้อยาเร็วมาก เสร็จแล้ว หนอนประเภทนี้จะดื้อยาเร็วมากนะครับฉีดครั้งแรกน็อกครั้ง2น็อกครั้ง3เริ่มจะไม่รู้สึกแล้ว ครั้ง4ไม่มีผลนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วตัวยากำจัดหนอนกำจัดมดขึ้นบนยอดมะนาวยอดใบมะกรูดหรือว่าจะเป็นหนอนกินใบต่างๆนะครับฉีดพ่นได้ง่ายไปเราไปฉีดพ่นกัน ประเภทของมดขึ้นยอดมะกรูดนะครับทำการฉีดพ่นไปเลย ยิ่งยอดอ่อนเขาจะชอบมากเลยนะ เนี่ยทำการฉีดพ่นไปเลย ประเภทของหนอนชอนใบนะ ใครไม่รู้จักว่าหนอนชอนใบคืออะไรนะครับลองไปสังเกตใบไม้ใบมะกรูดในสวนเพื่อนดูมีอาการเป็นลายแบบนี้ไหม ถ้ามีอาการเป็นลายแบบนี้ก็คือลักษณะของหนอนชอนใบนะครับเนี่ยทำการฉีดพ่นเลยนะป้องกันไว้สูตรนี้ยังสามารถใช้ได้กับประเภทของมะเขือนะครับ มะเขือที่โดนพวกมดต่างๆ ขึ้นมากินบริเวณดอกบริเวณยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้ง เพลี้ยต่างๆที่ขึ้นมาเพื่อนๆสังเกตดู ผมฉีดแป๊บเดียว เพลี้ยเริ่มขึ้นมาเต็มเลยดู เห็นไหม อยู่ไม่ได้นะครับ รุนแรงมาก เนี่ย ฉีดไปเลย รวมไปถึงใบโหระพาใบกะเพรานะครับทำการฉีดพ่นได้เหมือนกัน ถามว่าเป็นอันตรายไหม ทิ้งไว้ประมาณวันสองวันก็สามารถเก็บมาทำอาหารได้แล้วเนาะเป็นวิธีการกำจัดแบบง่ายๆเลยแหละเอาวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการกำจัดหนอนชอนใบป้องกันหนอนชอนใบป้องกันหนอนกินใบผักนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆเนาะ ส่วนประเภทต้นหอมมันก็ไม่มีอะไรมากหรอก พวกใบแมงลักก็ น้อยนะครับจะมีพวกแมลงมาลง ก็ทำการฉีดคลุมไว้ก่อนก็ได้เนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับหนอนพวกนี้มันจะดื้อยาเร็วมากเนาะ ระยะเวลาในการฉีดพ่นอยู่ที่ประมาณ 3-4 วันนะครับฉีดพ่น1ครั้ง ถ้าหลังจากนั้นก็ ให้เปลี่ยนเป็นตัวยานะครับเปลี่ยนจากยาพารามาเป็นกระเทียมแทน อัตราส่วนตัวยาก็เหมือนเดิมนะครับน้ำส้มสายชูกระเทียมแล้วก็สไลด์นะครับแค่นี้เองง่ายๆเนาะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคลิปปัจจุบันนี้ของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกเกษตรเรานะครับที่ยัง ไม่รู้ว่าวิธีการกำจัดหนอนกำจัดแมลงมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะ ถ้าอยากจะเห็นวิธีการเร่งดอกมะนาวก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ เนี่ยใครยังไม่รู้จักหนอนชอนใบมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย มันจะมาชอนเอาใบพวกเซลล์สีเขียวต่างๆของเราเนี่ย กินไปนะครับทำให้พืชใบมันหงิกงอ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ